การช่วยเหลือผู้ป่วยที่กำลังจะหยุดหายใจ หรือหัวใจกำลังจะหยุดเต้น ให้กลับมามีลมหายใจไหลเวียนได้ตามปกติ หรือที่เรียกกันว่าการทำ CPR เป็นหนึ่งในหลักสูตรการอบรม พัฒนาศักยภาพอาสาฉุกเฉินชุมชน ของเทศบาลตำบลบ้านเชี่ยวหลาน ตามโครงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างบูรณาการ วิทยากรผู้ชำนาญการจากโรงพยาบาลพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้ความรู้เพิ่มเติมแก่อาสาสมัครฉุกเฉินชุมชน เกี่ยวกับระบบการปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน ขั้นตอนการเรียกบริการ 1669 การปฐมพยาบาล และการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย รวมถึงการทำ Basic PCR and AED หรือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า เพื่อช่วยฟื้นคืนชีพแก่ผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้น เพื่อให้อาสาฉุกเฉินชุมชนทุกคนมีความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และให้สามารถช่วยเหลือบุคคลในครอบครัว และผู้ประสบเหตุซึ่งหน้าได้อย่างถูกต้องและมีสติ